ใครที่รำคาญเสียงแจ้งเตือนนะครับ บนแอปที่เราโหลดมานะครับจาก Play Store นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปิดการแจ้งเตือนของแอปที่เพื่อนโหลดมานะครับ และเดี๋ยวเจอกันในคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับ ก็ให้เพื่อนนะครับเข้าไปที่ การตั้งค่าของมือถือของเพื่อนก่อนนะครับ พอเราเข้ามาที่การตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนนะครับ เลื่อนหาคำว่า แอปนะครับ นี่นะครับ คำว่าแอปนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ หานะครับ แอปที่เราต้องการปิดการแจ้งเตือนนะครับ ถ้าอย่างสมมุตินะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเป็น แอป YouTube เนี่ยนะครับ ก็ให้เพื่อนนะครับ แตะเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับ มาเลือกที่ คำว่านะครับ การแจ้งเตือนนะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ แล้วถ้าของใครนะครับ เปิดอยู่นะครับ โดยปกตินะครับ มันจะเปิดอยู่นะครับ ก็ให้เพื่อนนะครับ มาทำการโยกสวิตช์ปิดได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกหนึ่งแอปนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเป็นแอปนี้นะครับ เป็นแอปกล้องวงจรปิดนะครับ ก็ให้เพื่อนนะครับ แตะเข้าไปนะครับ แอปที่เราต้องการนะครับ จะไม่ให้มันแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับ เลือกที่การแจ้งเตือนนะครับ อันเนี้ยมันจะมีการแจ้งเตือนอยู่2แบบนะครับ ถ้าเราโยกสวิตช์เปิดนะครับ อนุญาตเสียงและการสั่นนะครับ อันเนี้ยถ้าเราเปิดไว้นะครับ ถ้าเราเปิดตัวเนี้ย เวลามีแจ้งเตือนเข้ามานะครับ มันจะโชว์ที่ด้านบนใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีเสียงด้วยนะครับ แต่ที่ผมเลือกไว้นะครับ ก็คือ ให้แจ้งเตือนนะครับ แต่แบบไม่มีเสียงนะครับ ผมก็จะมาติ๊กไว้ที่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ ต้องการที่จะไม่ให้มันแจ้งเตือนที่ด้านบนเลยนะครับ ไม่ให้มีข้อความเข้ามาเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ มาโยกสวิตช์ปิดเลยนะครับ นี่นะครับ เท่านี้นะครับ การแจ้งเตือนนะครับของแอปที่เพื่อนๆนะครับ รู้สึกว่ามันรำคาญนะครับ ไม่ต้องการให้แจ้งเตือนนะครับ ก็จะถูกปิด เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆลองทำตามคลิปนะครับ แล้วทำได้หรือไม่ได้นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ด้านล่างวิดีโอด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ